เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูชุดสี TZR นะครับ จำนวนชิ้นที่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะได้จำนวน แปด ชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นอกซ้ายกับขวาครับ หนึ่งคู่ หน้ากาก แล้วก็บังโคลนหน้า ชิ้นท้ายสุด ซ้ายขวา แล้วก็ที่ปิดท้ายแล้วก็ตัวฐานปิดไฟข้างหลังครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สำหรับติดรถปี สองพัน นะครับ ตัวนี้ที่จะเอามาติดกับรุ่นนี้ ให้ดูงานสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำครับ จะเป็นดำเงานะครับ ให้ดูสี จะเงานะครับ ตัวนี้สีดำ เป็นเกรดโรงงานนะครับที่สั่งตัวนี้ พลาสติกก็จะเป็นมาตรฐานทางโรงงานนะครับ สีสวยครับ รับประกัน ให้ดูสีครับ ดำเงาครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งเลยนะครับ ทางเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปก็คือเอาลงสต็อกไว้ขายเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้บังโคลนหน้า ดำเงานะครับ บังโคลนหน้าก็จะติดเพจมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ติดมากับชิ้นบังโคลนเลย เพจชิ้นนี้จำนวนชิ้นนะครับ ก็คือจะได้จำนวน แปด ชิ้นนะครับ ก็คือใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาในเพจได้เลย เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ เพจ Facebook หรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้ครับ รุ่นอื่นๆ สีอื่นๆก็สั่งได้หมดนะครับ สนใจรุ่นไหนสีไหนก็ทักเพจมาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ